ผาแดงนะครับของชุมชนหมู่ที่1นะครับนายธีรวัฒน์สุรเสนนะครับน้องแมน อายุ18 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ นะครับสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับ บิดาชื่อนายไพฑูรย์สุรเสน มารดาชื่อนางปาริฉัตรสุรเสนครับ
ค่ะ
สำหรับนางไอของเรา สำหรับนางไอของเรานะครับเด็กหญิง ไอลดาเหนือโทน้องไอรินนะครับอายุ14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนกู่กสิงห์ประชาสรรค์นะครับมารดาชื่อนางทิพวรรณเหนือโทครับ
ค่ะผาแดงนางไอ่จากชุมชนหมู่ที่1ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานบ้านเรานะคะอันนี้มาในโทนผ้าไหมชุดผ้าไหมสีเขียวนะคะ
มาไหม
ลายสาเกตนครซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ของชาวเมืองร้อยเอ็ดของเรานะคะเป็นผ้าลายที่รวมเอาผ้าทั้งหมด5ลายมาไว้ในผืนผ้าผืนเดียวกันนะคะ ซึ่งแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีนะคะ อันนี้เป็นลายที่เป็นชื่อเสียงของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ผาแดงนางไอ่จากชุมชนหมู่ที่2นะคะขอเสียงปรบมือให้ชุมชนหมู่ที่2ด้วยค่ะ
สำหรับผาแดงหมู่ที่2นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนายชัตรินนาพองศรีนะครับน้องนโม อายุ16 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับโรงเรียนพระกุมาร101นะครับบิดาชื่อจ่าเอกวิษณุนาปองศรีนะครับมารดาชื่อนางสาววิภาวีประทุม สำหรับนางไอสวยๆของเรานะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนเหมือนกันนะครับนางสาวสรัญญาวาสนาม น้องปอยนะครับอายุ18 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์นะครับบิดาชื่อนายสมคิดวาสนาม มารดาชื่อนางสุมารินวาสนามครับ
เป็นบุตรีของท่านผู้นำของเรานะคะท่านนายกสมคิดวาสนามนะคะด้วยความสวยงามรถหมายเลขทะเบียนทอผู้เฒ่ารอเรือ27นะคะกรุงเทพมหานครไปที่รถของท่านด่วนนะคะรถของท่านกำลังมีปัญหาค่ะทอผู้เฒ่า27กรุงเทพมหานครทอผู้เฒ่ารอเรือนะคะ นางงามหมู่ที่2มาในชุดผ้าไทยออกโทนชมพูและม่วงสวยงามเช่นกันนะคะ
ครับหมู่ที่3มาแล้วนะครับเสียงปรบมือกลิกลาดเลยทีเดียวนะครับหมู่ที่3ผาแดงสุดหล่อของเรานะครับ
ค่ะ
นายประพลขุมเงิน น้องไอคิวนะครับคุ้นๆเหมือนกันกับบิดาชื่อ นายวิทูลขุมเงินนะครับมารดาชื่อนางสาวนางประวีณาขุมเงินครับ สำหรับนางไอสวยๆของเรานะครับฝั่งโน้นนะครับนางสาวทักษพรอุไรล้ำนะครับน้องอุ้ม บิดาชื่อนายวิเชียรอุไรล้ำนะครับมารดาชื่อนางคณิตาราบุรีครับ
ค่ะวันนี้มาในชุดโทนผ้าสีเทานะคะ สวยงามเป็นลายสาเกตนครอัตลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดของเราอีกแล้วนะคะ คุณพ่อก็คือท่านวิทูลขุมเงินนะคะวันนี้มาเชียร์ลูกชายที่หน้าเวทีเลยนะคะท่านรองปลัดเทศบาลตำบลกู่กาสิงห์ของเราค่ะ คู่ต่อไปนะคะมาจากชุมชนหมู่ที่4ค่ะ
ชุมชนหมู่ที่4เกรดกราดอีกแล้วนะครับผาแดง นายวงศธรขาวอาบ น้องโขงเข้ม อายุ17ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนทุ่ง สุขลากรุงไทยอนุเคราะห์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับมาบิดาชื่อนายชัยนาถขาวงามนะครับมารดาชื่อนางคารินีขาวงามนะครับสำหรับนางไอแสนสวยของเรานะครับคุณ นางสงกรานต์
น้องมายมินค่ะ
<laughs> นางสาวกนกพรชัยยศ น้องไมมินนะครับอายุ14ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ครับ
ค่ะ
บิดาชื่อ นายสุภีชัยยศ มารดาชื่อนางยุพานาคแสงครับ
สวยงามเป็นอย่างมากนะคะวันนี้มาในชุดผ้าโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะ ลายสาเกตนครนะคะ ใครใส่ก็สวยนะคะลายอัตลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดเป็นการรวมผ้าทั้งหมด5ลายเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ต่อไปเป็นผาแดงนางไอ่จากชุมชนหมู่ที่
9
9นะคะ
ผาแดงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนายชยานินสูงพ้น น้องเจมส์นะครับอายุ17ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ครับบิดาชื่อดาบตำรวจสมพงษ์สูงพล มารดาชื่อนางสรัญญาสูงพลครับ สำหรับนางไอสวยๆทางฝั่งโน้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นางสาวชิดชนกมาศสำโรงนะครับน้องแคชเชียร์ อายุ17ปี กำลั ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์ครับ
ค่ะ
บิดาชื่อกำนันคงเดชมาสำโรง มารดาชื่อนางเยวรีนาฟองศรีครับ
สวยงามมากนะคะวันนี้มาในชุดผ้าไทยโทนสีฟ้าอ่อนนะคะ สีฟ้าใสนะคะวันนี้ เป็นความภาคภูมิใจของท่านกำนันคงเดชมาศสำโรงนะคะซึ่งท่านได้ทุ่มเทเพื่องานนี้เป็นอย่างสูงค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ ผาแดงนางไอ่ชุมชนหมู่ที่ 9 ด้วยค่ะ คู่สุดท้ายนะคะมาในชุดผ้าไทยโทนสีครีมสวยหล่อไม่แพ้ใครๆเลยนะคะ ผาแดงนางไอ่นะคะมาจากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล ผาแดงนายณัฐวัฒน์ทองน้ำเที่ยง ส่วนนางไอ่นางสาวสุมิตรามิสลานะคะ สวยหล่อมากสม คำล่ำลือสมแล้วที่ได้ขึ้นเวทีชิงช้าสวรรค์ค่ะ
เราสมัยเด็กๆก็อยากจะขึ้นสักครั้งหนึ่งแต่ไม่มีโอกาส
ใช่ค่ะ
หน้าตาเราไม่ได้
เวทีนี้ไม่ใช่ใครจะขึ้นมาก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
เราต้องมีความพร้อมมีความสามารถต้องกล้าแสดงออก แล้วก็เป็นเยาวชนผู้รักในวัฒนธรรมประเพณีไทย ขอบคุณ ผาแดงนางไอ่ทุกท่านทุกนางทุกนายนะคะ วันนี้ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวชุมชนกู่กาสิงห์ในงานประเพณีบุญบั้งไฟกู่กาสิงห์ค่ะ
ขอเสียง
ขอเสียงปรบมือให้นางผาแดงนางไอ่